มาแล้วทุกคนมาแล้วหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันกับอยู่สวนเนาะอยู่ไร่อยู่นา ไม่ได้มาสี่วันเนาะทุกคนคิดถึงต้นไม้จังเลย นี่เลยเราก็มาตักน้ำในบ่อ ต้องตักใส่รถไปแล้วก็เอาไปเทนู่นทุกคนถ้าหิวแล้วมันไม่ไหวไง อันนี้คือรถที่สองคือผักแหละรถแรก รถเซ็ตแล้วก็ผักไอ้ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเนาะ เหนื่อยง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ก็คือตักเต็มรถแล้วเดี๋ยวพาไปเดินดูต้นฝรั่ง จักหน่อยก่อนเพราะว่า พักไปในตัว ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย นี่ คิดถึงคิดถึงต้นฝรั่ง ไปเข้าด่านยูเวนก็คิดถึงอยู่ เขาก็มีลูกอยู่ เขาก็จะไม่สดเหมือนเราลดเขาทุกวันเนาะทุกคนเนาะ ดอกก็ออกเยอะ ลูกก็มี วันที่เก้ามิถุนายนนี้ก็สองปีแล้วเด้อทุกคนฝรั่งเนี่ย จะมีอยู่ต้นนี้กับต้นนี้ ที่เหลือก็คือซื้อมาปลูกใหม่เนาะแล้วก็มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะทุกคนนะ ที่เก้ามิถุนาเขาจะครบสามปี พูดผิดจ้าขอโทษสองปี นี่นี่นี่คือลูกหนึ่งที่เราไม่ได้ห่อ ทุกคน กิ่งเนี่ยสองลูกอ่ะเราจะต้องเอาไว้ลูกหนึ่งอ่ะเอาไว้สองบ่ได้ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายแต่อย่าเสียดายนะทุกคนเพราะว่ากิ่งเขาจะหักเนาะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วเราจะไว้เยอะไม่ได้ ไว้เยอะต้นจะโทรมแล้วก็กิ่งก็จะหัก ลูกมันจะไม่แก่ไงถ้าเอาไว้สองลูกเพราะมันหักมันไม่แก่มันก็ทำให้เสียแบบสองลูกเลยอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ไม่ได้กินดีเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราเอาแค่กินก่อนนะทุกคน การขายเรายังไม่นั่นหรอกรสชาติก็ดี ลูกสาวบอกโอเคแม่รสชาติปกติลูกสาวไม่กินเลยนะฝรั่ง <laughs> ลูกสาวคนโตจะไม่กิน แต่พอเอาไปให้ชิม ลูกสาวบอกว่ารสชาติโอเคใช้ได้แม่อร่อยอร่อยอร่อย เราก็ดีใจเนาะลูกสาวชอบเนาะ เป็นอะไรที่ดีต่อใจสุดๆเลยที่ได้มานี่ คิดถึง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 ทุกต้นเลยนะฝรั่งจ๋า ต้นไม้เรายังปลูกไม่หมดวันนี้ว่าจะมาปลูกให้หมดนะทุกคน เอาแดดร้อนๆนี่แหละ ทำยังไงได้มันจีเซ็ตเนาะเดี๋ยวงานหลาย ดอกแคมาวันนั้นบานทิ้งหมดน่ะ เขาจะบานไวมากเลย เขาจะวันต่อวันน่ะออกอ่ะ วันนี้เรามาปลูกต้นไม้พ่อบ้านเขาก็จะมาทำ ทำรั้วให้เสร็จจะมาล้อมให้เสร็จนะทุกคน เขาจะมาล้อมให้เสร็จ วันนี้ต้องเสร็จพากันคุยกันแล้ว ทำอะไรต้องแบบวางแผนแล้วก็ กำหนดเวลาให้ชัดเจนนะทุกคนเนาะ ฝังรักเอาไว้เฉยๆเลยเนี่ย ฝังเอาไว้เฉยๆ เดี๋ยวก็มันขาดอีกประมาณสิบกว่าลักฝั่งนู้น เลยต้นกาดเป็น ก็เดี๋ยวจะ ฝังเสร็จแล้วก็คือจะได้ล้อมลวดหนามเลย พ่อบ้านไปตัดเอายูคา ยูคาปลูกไว้บ่อใหญ่นะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดินไปแล้วมันก็เพลินไง ขอบคุณทุกคนที่ รับชมคลิป ขอบคุณระบบที่นำส่ง ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สวัสดีจ้า